ครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับในการทำ เกมนะครับเป็นแบบฝึกหัดเป็นเกมสนุกๆนะครับสำหรับ การเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับก็เกริ่นนำก่อนนะครับก็เข้า Google นะครับแล้ว search นะครับค้นหาคำว่า propose game นะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้าไปที่หน้านี้ครับแล้วก็ทำการล็อกอินเข้ามาครับระบบนะครับล็อกอินเข้ามา ก็จะมีเกมให้เลือกที่สามารถทำเป็นเกมออนไลน์แบบฝึกหัดสนุกๆนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์ได้นะมีหมด4เกม เกมแรกเราก็พูดไปแล้วนะครับในเกม Scramble นะครับ Word Scramble ต่อมานะครับที่ผมจะเอามาสอนนะครับ มาทดลองให้ดูอีกเกมนึงครับก็คือเกม Word Search นะครับเกมที่2นะครับ เราจะสอนทั้งหมด4เกมนะครับไปที่ Word Search นะครับ ก็ไปดู Word Search ก่อนว่าเล่นยังไงครับ Word Search เราก็รู้อยู่ครับว่าเล่นยังไงก็คือเป็นการหาคำแล้วก็ ขีดเส้นตรงแนวนอนทะแยงนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็คือรูปแบบของเกม ให้เรากดคำว่า create นะครับเราไปที่คำว่า Word Search ครับ พอเข้ามานะครับก็จะใส่คำอธิบายครับว่าเกมอะไรครับก็ หาคำนะครับ อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็อธิบายครับ ให้ user ดูครับจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ต่อมาการหาคำเนี่ยผมแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นคำแบบภาษาอังกฤษ เราอาจจะบอกว่า จงหาคำ ที่เกี่ยว กับ สัตว์อะไรประมาณนี้ครับ cat bat net อะไรอย่างเงี้ยครับก็ใส่เข้าไป พอใส่ไปแล้วครับเราก็ให้เลือกความยากนะครับมี medium มี hard นะครับ ถ้า easy ก็จะหาง่ายหน่อยครับถ้า medium กับ hard นี่ก็แบบ คำก็จะปนไปกันยากไปกว่าเดิมนะครับแล้วก็ เวลานะครับ60นาทีครับมีตั้งแต่5นาทีถึง60นาทีให้เราเลือกนะครับ พอเสร็จแล้วเลือกกด create my game ครับ พอเราเลือก create my game เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้คุณใส่ทั้งหมด6คำนะครับ โอเคไม่เป็นไรก็ใส่ให้ครบครับ ก็ใส่ให้ครบ โอเคครับ คราวนี้ก็ ขึ้นมานะครับคำว่า play game พอกด create เสร็จแล้วก็กดคำว่า play game ครับ ก็จะเจอ ที่เรานี่ครับก็จะเป็นคำครับที่เราตั้งไว้ครับมีคำว่าอะไรมั่ง อย่างนี้เราก็หาครับ เนี่ยถ้าเจอครับมันก็จะเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยครับถ้าไม่เจอก็ นี่ครับไม่ได้ ก็จะมีเวลาตั้งไว้ครับว่าตั้งไว้เท่าไหร่ ก็หาไปครับก็เป็น ความสนุกสนานนะครับ ในการ เรียนการสอนนะครับใครทำได้ก่อนชนะอะไรก็ ว่าไปให้รางวัลอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ จะดัดแปลงการเรียนการสอนแบบไหน พอเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาเกมเข้าไปใน e-learning ได้นะครับ ในคลิปแรกทำให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูทุกคลิปเลยนะครับก็มาที่ตรงนี้ครับ embed นะครับคือฝังโค้ดนะครับ คลิกครับคุมน้ำเงินนะครับเรา copy มาครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ระบบ e-learning ของเรานะครับนี่เป็นเกมแรกนะครับอันทำให้ดูครับอันนี้เกมแรก ก็มาที่บทเรียนถูกไหมครับมาที่บทเรียน เสร็จแล้วก็กด create a new document นะครับ แล้วบอกว่า เกมหรือแบบฝึกหัดอะไรก็ว่าไปครับเราก็พิมพ์ไป สอนเกมที่2นะครับ ให้เลือกดูรหัส HTML ครับ ตรงนี้มันมีรหัสอยู่ใช่ไหมครับเราเอาออกให้หมดเลย แล้วก็เอาโค้ดที่เราได้มาเมื่อกี้มาวางครับ มาวาง เสร็จแล้วก็กดคำว่ารหัส HTML อีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วเขียนว่า iframe เสร็จแล้วก็ add เขียนไหมครับก็เกมที่2แล้วคราวนี้เราก็ไปเทสดูครับ นี่เกมที่1ใช่ไหมครับ เกมเรียงคำ นี่เกมที่1อันนี้เกมที่2ครับ เกม Word Search เห็นไหมครับก็มาแล้วก็ให้เราเล่นได้เลยบนหน้า e-learning นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเกมที่3นะครับ